เจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ยื่นต่อศาลจังหวัดนราธิวาสเพื่อขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหา3รายหลังมีพยานหลักฐานชัดเจนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์คนร้ายบุกลอบวางระเบิดสถานีจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงปตท.จำนวน5แห่งในพื้นที่5อำเภอของจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 11 มกราคม 2569 ส่งผลให้ปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven และร้านกาแฟอเมซอนได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง จากการสืบสวนสอบสวนพบว่ากลุ่มคนร้ายแต่งกายชุดดำใช้อาวุธปืนครบมือมีการประชุมวางแผนและลงมือก่อเหตุอย่างเป็นขบวนการเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุอย่างละเอียดทั้งคราบรอยนิ้วมือแฝง DNA และวัตถุพยานสำคัญได้แก่เศษซากระเบิดแสวงเครื่องกล้องวงจรแบตเตอรี่และรีโมทคอนโทรลก่อนนำไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์และเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลคดีความมั่นคงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการตรวจพิสูจน์ของกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสพบความเชื่อมโยงชัดเจนกับเหตุลอบวางระเบิดสถานีบริการปตท.ของบริษัทฟิตรีออยล์จำกัดพื้นที่บ้านดุชงยอตำบลดุชงยออำเภอจะแนะโดยระบุตัวผู้ต้องสงสัยหลัก3รายได้แก่ นายบรูฮานุดีนสมาแออายุ 44 ปีชาวอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีตรวจพบ DNA ที่กล้องวงจรระเบิดมีหมายจับติดตัวแล้ว2คดีหนึ่งในนั้นคือคดีโจมตีฐานชุดคุ้มครองตำบลปะกาหารังอำเภอปัตตานีเมื่อปี 2562 นายฮาฟิสปือซาอายุ 28 ปีชาวอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสตรวจพบ DNA ที่กล่องวงจรระเบิดแม้ยังไม่ถูกออกหมายจับแต่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีลอบยิงทหารพรานกองร้อยที่ 1114 เสียชีวิต 6 นายเมื่อปี 2560 และเคยหลบหนีเหตุปะทะกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตำบลจะแนะเมื่อปี 2562 นาซีมาแซอายุ 44 ปีชาวอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสตรวจพบ DNA ที่แบตเตอรี่ของระเบิดแสวงเครื่องรายนี้มีประวัติโชคโชนถูกออกหมายจับแล้วถึง8คดีครอบคลุมเหตุวางระเบิดเสาไฟฟ้าลอบโจมตีเจ้าหน้าที่ปะทะกับกำลังความมั่นคงเหตุลอบวางระเบิดหลายจังหวัดในภาคใต้ตอนบนรวมถึงคดีปล้นร้านทองในอำเภอสุไหงโกลกเมื่อปี 2568 ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้รัดกุมก่อนยื่นต่อศาลจังหวัดนราธิวาสเพื่อขออนุมัติออกหมายจับทั้ง3รายอย่างเป็นทางการ